สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ เป็นช่องของคนรักตัวเลข จะคัดสรรสูตรแม่นๆมาแชร์กับเพื่อนๆ ดูเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดติดตามด้วยนะคะ ดูคำเตือนกันนะคะ ค่ะ มาดูนะคะ EP นี้จะเป็นร้อยบนชนกัน2สูตรนะคะ งวดวันที่1 มาดูนะคะ 5 งวดที่ผ่านมาชนกันที่ตัวไหนนะคะ แล้วก็ออกอะไร มาดูงวดที่1กันนะคะ สูตรที่1นะคะได้6 7 8 สูตรที่2คำนวณได้6 7 8 ชนกันที่6 7 8 นะคะ เข้า8 ออก8 6 7 มาดูงวดที่2นะคะ สูตรที่1ได้6 7 8 สูตรที่2ได้4 5 6 ชนกันที่6 ออก606นะคะ มา6 มาดูงวดที่3นะคะ สูตรที่1ได้6 7 8 สูตรที่2ได้4 5 6 ชนกันที่6 ออก6 6 2 มาดูงวดที่4นะคะ สูตรที่1ได้5 6 7 สูตรที่2ได้6 7 8 ชนกันที่6กับ7นะคะ มา6นะคะ มาดูงวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่1ได้901 สูตรที่2ได้890 ชนที่9กับ0นะคะ มา9 มาดูงวดนี้นะคะว่า2สูตรนี้จะชนกันที่ตัวไหนนะคะ มาตามกันต่อเลยค่ะ ค่ะ หลักร้อยบนสูตรที่1นะคะ 5 งวดที่ผ่านมามาดูงวดที่1นะคะ สูตรที่ใช้หลัก10ล่างนะคะ4 บวกกับหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2นะคะ2 บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2นะคะ0 ได้6นะคะ บวก1เป็น7 บวก1นะคะเป็น8 เข้า8นะคะ ออก8 6 7 มาดูงวดที่2นะคะ สูตรที่ใช้หลัก10ล่างนะคะ2 บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1 7นะคะ บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2 7 รวมกันนะคะเป็น6นะคะ6บวก1เป็น7บวก1เป็น8 เข้า6นะคะ ออก6 0 6 มาดูงวดที่3นะคะ สูตรที่ใช้หลัก10ล่างนะคะ9 บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1 4 บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2 3 9บวก4นะคะเป็น3 3บวก3เป็น6นะคะ6บวก1เป็น7บวก1เป็น8นะคะ เข้า6นะคะออก6 6 2มาดู4นะคะมาดูงวดที่4หลัก10ล่างนะคะ3บวก หลักหน่วย3ตัวหน้า3ตัวท้ายครั้งที่1นะคะ8บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2 4บวกกันได้5นะคะบวก1เป็น6บวก1เป็น7มา6นะคะ มาดูงวดที่5นะคะงวดที่5งวดที่แล้วนะคะ หลัก10ล่างนะคะ5บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1 9บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2 5เป็น9นะคะ9 0แล้วก็1นะคะ มา9นะคะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้งวดวันที่1 11 67นะคะ สูตรที่ใช้ หลัก10ล่างนะคะ0บวก หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1 9บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2 4บวกกันได้3นะคะนับ1เป็น4นับ1เป็น5อันนี้เป็นหลักร้อยสูตรที่1นะคะ หลักร้อยสูตรที่1ค่ะมาตามกันต่อสูตรที่2นะคะ ตามต่อด้วยร้อยบนสูตรที่2นะคะ มาดู5งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่1นะคะวิธีการคำนวณก็คือใช้หลักหมื่น2ครั้งนะคะ0บวกกับ0แล้วก็บวก6คงที่นะคะ ได้6บวก1เป็น7นะคะแล้วก็บวก1เป็น8นะคะบวก1บวก1เข้า8นะคะออก8 6 7มาดูสูตรที่2นะคะมาดูงวดที่2นะคะ ใช้หลักหมื่น2ครั้งนะคะ9บวก9บวกกับ6คงที่นะคะ9 2 18 8บวก6เป็น4นะคะ4บวก1เป็น5บวก1เป็น6เข้า6นะคะ ออก606มาดูงวดที่3นะคะใช้หลักแสน2ครั้ง9บวก9บวก6คงที่นะคะ ได้เหมือนเดิมนะคะได้4 5 6มา6นะคะออก6 6 2มาดูงวดที่4นะคะงวดที่4ใช้หลักหมื่น2ครั้งนะคะ0บวก0บวก6คงที่ ได้เท่ากับ6บวก1เป็น7และบวก1เป็น8นะคะ มา 6 นะคะลา6ออก 6 6 5 มาดูงวดที่ผ่านมานะคะ หลักหมื่นนะคะคือ 1 นะคะ1บวก1บวก 6 คงที่นะคะ ได้ 8 นะคะ บวก1เป็น 9 บวก1เป็น 0 มา 9 นะคะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้งวด 1/11/67 สูตรที่ใช้นะคะ หลักหมื่น2ครั้ง 8 นะคะ8บวก8บวก 6 คงที่นะคะ8 2 16บวก 6 เป็น 2 นะคะ2บวก1เป็น 3บวก1เป็น 4 นะคะ อันนี้เป็นหลักร้อยสูตรที่ 2 ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ทั้งสองสูตรนั้นชนกันที่ตัวไหนนะคะ มาดูสรุปนะคะ งวดนี้นะคะ สูตรที่ 1 นะคะคำนวณได้ สูตรที่ 1คำนวณได้ 3 4 5 นะคะ สูตรคำ2คำนวณได้ 2 3 4 ชนกันที่ 3 กับ 4 นะคะ ชนจริงที่ 3 กับ 4 นะคะ หลักร้อยนะคะ อันนี้เป็นไปตามสูตรนะคะ มาลุ้นกันว่าจะมาไหมนะคะ ถ้ามามาเลขอะไร ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ